ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สาม ของนางสาวศศิธร ดอนเหลือม ด้านการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดิฉันจัดการเรียนการสอนใน สาม รูปแบบคือ On-site On-hand และออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียน เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เน้นการลงมือปฏิบัติ เช่น การประกอบอาหาร การปลูกผักสวนครัว ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทางด้านวิชาการ เน้นการอ่าน การเขียน คิดวิเคราะห์ การนำเสนอหน้าห้องเรียน และการใช้เทคโนโลยีวิดีโอ และการทำงานเป็นกลุ่มเพื่อสร้างความสามัคคี นอกจากนี้ยังส่งเสริมการเล่นกีฬาเพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่างกายเจริญเติบโตสมวัยและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ On Hand ใช้ ดี แอล ที วี หรือการเรียนทางไกลผ่านระบบดาวเทียม ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยครูเตรียมใบงานตามรายวิชาให้นักเรียนและจัดส่งลิงก์การสอนในแต่ละวิชาไว้ในกลุ่ม Facebook และ ไลน์ กลุ่ม เพื่อให้นักเรียนที่พลาดการเข้าชมตามเวลาที่กำหนดได้ศึกษาเล่าเรียน ออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ สอนโดยใช้ Google Meet นักเรียนให้ความสนใจ แต่นักเรียนเข้าเรียนน้อย เนื่องด้วยว่าความไม่พร้อมทางด้านอุปกรณ์ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมการนำเสนอค่ะ